สวัสดีครับ วันนี้เรามาฝึกท่า Toad Mix นะครับ ดูท่าครับ นี่นะครับ โอเคครับผมท่า Toad Mix นะครับ เป็นท่า <coughs> ประกอบระหว่างท่า Toad นะครับ ท่า Toad กับท่า Mix Release นะครับ โอเค โดยการที่เราจะเอาท่า Toad นะครับ ที่มีจังหวะ1 2แบบนี้นะครับ เอาท่า Mix Release เนี่ย ใส่ลงไปในจังหวะที่1ครับผม1นี้ครับผม ใส่ลงไปในจังหวะที่1แบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยเชือก1 1อย่างนี้นะครับ1ครับผม แล้วก็ จังหวะที่2ก็คือเป็นจังหวะออกเหมือนทอสปกตินะครับ สองเนี่ย ใส่เข้าไปนะครับ1 2โอเคแต่ว่าก็คือ <coughs> จังหวะทอสมันก็จะยืดออกไปนะเพราะว่า เราต้องทำการ mix ให้เสร็จก่อน แล้วก็รับมากระโดดข้ามโอเคครับทีนี้ ทริคในการฝึกนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือการยกขา ข้างนี้นะครับ ให้สูงหน่อยให้สูงกว่าปกติที่เราทอสปกตินิดนึงนะครับ ยกให้สูงหน่อย เหตุผลที่ <coughs> ต้องยกสูงเนี่ยเพราะว่า เวลาเราควงเชือกใช่ไหมใต้ขา เชือกจะได้ไม่ต่ำเกินไปครับ เชือกมันจะได้ลอยขึ้น ลอยขึ้นแล้วด้ามจะไม่ตีพื้น ตอนที่เราควง mix release ครับ อันนี้คือหนึ่งนะครับอันที่สอง จังหวะที่เราปล่อยเชือกลงไป ให้เราควงด้วยความรู้สึกแบบ เสย วนขึ้นมาข้างบนมากกว่าการ mix ปกติ นิดนึงครับผม เพื่อให้ตัวเชือกเนี่ยมันลอยขึ้นมา เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบนั้นเนี่ย เชือกมันจะพื้นครับมันจะตีพื้นแบบนี้ ครับ ก็คือเรา ต้องชดเชย องศาของการที่เราต้องยกขาไปด้วยแล้วก็ mix ไปด้วยเนี่ยด้วยการดันเชือกขึ้นมานะครับช่วย ให้เชือกลอย สูงขึ้นจากพื้นนิดนึงนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็คือส่วนที่2นะครับแล้วก็ จังหวะออกก็คือเรา รอจังหวะนะครับให้เชือกควงเสร็จแล้วก็เอามารับโอเพนนะครับ นะครับ ซึ่งก็เป็นจังหวะที่เราต้องค่อยๆหาจังหวะไปนะครับ มันอาจจะเป็น การจัดระเบียบร่างกายที่แบบ เราอาจจะไม่คุ้นเคยบ้างเพราะว่ามันมีขาเข้ามาเกี่ยวข้องจากการที่เราวิ่งใช่ไหม แต่ก็ จะไม่ได้ยากมากครับ เมื่อเรา ทำไปสักระยะหนึ่งเราก็จะเริ่มหา ช่องทางในการรับได้ ครับ อันนี้ก็คือดึงโค้งขึ้นมันก็จะฟาดพื้นนะครับ ดังนั้น <coughs> วิธีการฝึกก็คือ ยกขาสูง ควงเสยขึ้นนะครับแล้วก็หาจังหวะรับนะครับ นี่ครับบางทีก็จะมีบ้างที่ <coughs> เราจะรับยาก ก็เข้ามา นี่ครับ ประมาณนี้ พอทำไปสักระยะหนึ่งก็ กระโดดเชือกมันก็จะ ไม่ได้ยากครับ ทุกท่าจะมีทางของมันนะครับ ก็ลองฝึกดูครับผม ทำได้แน่นอนครับ